แฟนๆแห่กรี๊ด ป๋ารัศมีแขโชว์มาดแมนพร้อมช่อดอกไม้ แฟนๆแห่กรี๊ด ป๋ารัศมีแขโชว์มาดแมนพร้อมช่อดอกไม้การแปลงโฉมที่ทุกสายตาต้องตะลึง รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นดาราตลกชื่อดังที่กล้าที่จะเป็นตัวเองเสมอมา ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงอีกครั้ง ด้วยการปรากฏตัวในลุคสุดแมนที่แตกต่างจากภาพลักษณ์เดิมที่เคยเป็นหนุ่มหวานๆโดยระบุแคปชั่นว่าไม่ต้องมาเรียกแม่ ให้เรียกป่าป๋าแขได้ไหมครับ แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและการยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเธออย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น การแปลงภาพลักษณ์เปลี่ยนโฉมในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญในการเป็นตัวของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายบรรทัดฐานทางสังคมเกี่ยวกับเพศและความหลากหลายทางเพศอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนคุณสามารถแสดงออกมาได้ทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน การที่รัศมีแขกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เธอเป็นอยู่ นับเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบุคคลที่ความหลากหลายทางเพศการที่เธอออกมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงอย่างกล้าหาญ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังค้นหาตัวตนของตัวเองทำให้ผู้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าพวกเขามีที่ยืนในสังคมและสามารถเป็นตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ นอกจากนี้การที่รัศมีแขได้รับการยอมรับ สนับสนุนจากสังคมก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจและความเท่าเทียมกันในสังคมมากยิ่งขึ้น เธอสามารถประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงได้ แม้จะมีความแตกต่างจากคนอื่นๆ ก็แสดงให้เห็นว่าความสามารถและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก งานนี้ลุคใหม่ปากราวใจของรัศมีแขทำเอาเหล่าแฟนๆ ทั้งสาวทั้งหนุ่มแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะแซวเธอว่าอยากได้สามีแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะมีหนุ่มสาวคนไหนเข้าวินหัวใจ ชายแขบ้างหรือเปล่านะอีอี